เนาะก็เฮาก็มีรางวัลคนขยันเผื่อทางเมนูคำสอนเด้อเพิ่นฝากมาให้ ก็ให้ทาง ให้ป้านะ หนึ่งพัน บาท
เออมา
เออเอาเงินกับนกมือเอา
สบายดี
อืมจ้ะถูลูกลูกถูถูดูถูนกมือลูก ถูถูป้าลุงเลยลูกถูมาเด้อกินหมูกระทะน้ำกันเด้อพี่น้องจ้ะ
กินหมูกระทะ
เออกินกุ้งลูกกินกุ้งกินกุ้งผู้ใหญ่กินพุ่นบักหลายอยู่นี่
นั่นนั่นนี่
โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นฮะลูก
นั่นไง
บูอัด กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบ้อสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วช่วงยามแลงๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ กำลังสิลงมือกันอ่ะสบายดีเด้อป้า
เออสบายดี
อ่าโดยสบายดีอ่ะลูกชายโดยไอ้อีหล่าคำแพงหลานสาว
นั่ง
โดยไปยับไปลูกยับไป
ให้มาทางนี้นะ
มื้อนี้ก็มีกินเลี้ยงกันจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวออกได้ไหมปะ
มีหมูกระทะเนาะ ซื้อหมูมา สองชุดพี่น้อง ชุดหนึ่งแสนสามสองชุดก็สองแสนหกแล้วก็ซื้อกุ้งก็แสนห้าเนาะซื้อหมูมาเพิ่มอีกกิโลบ่แม่นกิโลหนึ่งพี่น้องซี้นหมูมาเพิ่มอีกแสนหนึ่ง สบุนซื้อมื้อนี้เนาะก็มีเอื้อยเพิ่นมากินน้ำเอื้อยใหญ่เพิ่นไปน้ำลูกสาวเพิ่นแล้วอยู่ไทยผู้ปัดเอื้อยอีกผู้หนึ่งก็บ่ได้มา อยู่หน้าเพิ่นหลานสาวจีนก็บ่ได้มาน้ำพี่น้องเอ้ย ลุงบ่ได้มาบ่
ลูกมันเบิ่งมาทันได้มา
โอ้พี่พี่น้องเอ้ย
อยากงัวอยากควาย
ค่ะ โดยป้าเถอะเอาใส่นะแม่พักนะ ลูกชายก็เปิดปากออกเนี่ยเด้อกินกินบ่ได้ได้ โดยนะคือว่าหมูกระทะนี่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเป็นเจ้ามืออันนี้ก็คือว่าทางเมนูคำสอนเด้อเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ลูกเนาะห้าพันบาทมาให้ทางลูกนี่ซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงทั้งครอบครัวพี่น้องเอ้ยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางเมนูคำสอนเนาะ ก็ซื้อจำนวนหนึ่งเพิ่นก็ฝากมาสาม ห้าพันบาทก็อีกสามพันนั่นเพิ่นก็ให้ยายลูกยายหลานเพิ่นก็ผู้ละพันลูกชายพันหนึ่งป้าพันหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็ให้ลูกเขยพันหนึ่งเพิ่นว่า แล้วก็สองพันนั่นก็ซื้อมาเลี้ยงกันกินเพิ่นก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางเมนูคำสอนเนาะที่ว่าเบิ่งแยงครอบครัวของลูกก็ให้แม่จงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาแม่ไปทางใดก็ขอให้มีผู้นับหน้าถือตาแม่ให้แม่และครอบครัวของแม่ให้อยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อแม่เด้อแม่ให้มาส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่า ให้แม่อายุมันหมั่นขวัญเยอะเนาะเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆเด้อแม่เด้อเนาะ นะมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้กำลังลงมือพี่น้องเอ้ย เคยกินอยู่บ่ป้า
บ่เคยกินแล้วจะกินแบบไรบ่เคยกิน
<laughs> ป้าแหล่บ่เคยกินเราบ่เคยกินจักเทื่อเรา
เออบ่เคยกินจะสิกินนี่ไร
อืมผู้ทางลูกชายยังอาบน้ำอยู่
ใส่ลายน้ำนะ
ป้าเด้อพี่น้องเอ้ย
ลองชิมหมดแล้วน้องนุ่งมาเรียก
อืมเป็นไงอีหล่ะแซ่บบ่นาง
โดยแซ่บอยู่
แซ่บบ่ปินหน้ามาแน่หลานสาวล่ะพี่น้องเอ้ย
เอานั่งมานั่งที่ป้าพี่ใช่ไหม
มีแต่คนบ่อยากเข้ากล้อง
กำลังอาย
อื
มันขี้ไล่
ม โอ้ยบ่เป็นหยังดอกไผสิงาม ป้าเด้อ กินกินกินบักล่ะ
กุ้งมันลอยน้ำ
อืม ใช้ย่างทางลุงก็ยังบ่ทันมา
ขึ้นป่าเลย
นี่
ใช้แจวมาไว้ข้างนี่ถ้วยหนึ่งด้วยล่ะ
ป้ากินมันกุ้งเลยคนป้ากินอะไรกุ้งเอาไปคนนึงป้าบ่เคยกิน
นางเอ้ย เอามาพี่ถ้วยหนึ่งลูก
ไปเถอะ
เอาถ้วย
อ่ะ
น้ำจิ้มมาถ้วยเอายาย
เออแบ่งมาลูกแล้วก็เอาตักเอาถ้วยนั่นมาให้สาวน้ำ
ที่ใส่กูปุ่มลงหมองคีบใช่
เอาจิ้มเลยนี่
โดย
คีบใช่หรอก
จิ้มเนาะ
เหรอ
ซุมเจ้าน่ะคีบใส่ถ้วยแล้วก็เอาแจวตักใส่ถ้วยซุมเจ้า
เฮ็ดอะไร
โอ้ย
ตักเอานี่นะตักแจว
พาป้ากินแน่ล่ะ
บ่บ่เคยกินจักเทื่อเดี๋ยวนี้จะได้กินเดี๋ยวนี้แด้
เอาใส่ถ้วย ซีนหมูกันตะถูลูกลูกถูถูดูถูนมมือลูก ถูถูป้าลุงเลยลูกถูมาเด้อกินหมูกระทะน้ำกันเด้อพี่น้องจ้ะ
กินหมูกระทะนั่น
เออกินกุ้งลูกกินกุ้งกินกุ้งผู้ใหญ่กินพุ่นบักหลากินนี่
เอานั่นนั่นนั่นนี่
โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้นฮะฮะลูกฮะ
นั่นไง
บูอัดลูก
ให้อันเตี้ยอันรุ่นเช่นล่ะ
กินกินลูกกิน เอานั่งลงล่ะนั่งลงไปใช้นะ
รุ่นเช่นล่ะ
นั่งลงไปใช้
จะไปวงก่อนนั่นนะ
ไม่ให้นะฮะ
สิไปเบิ่งทางนั้นโอ้นั่งอยู่นี่แล้วนั่งอยู่นี่
ไปวงก่อน
บ่เดี๋ยวจังกะมาพี่นี่อ่ะนั่งลง
นั่นนี่
มันแช่
กุ้งกุ้งแซ่บบ่แซ่บบ่ลูก
นั่นไง นั่นนี่
ใช่นะ
แล้วลูกชิ้นลูกอืมเอาใส่เอาใส่
คนลงไงเลยอะ
ใส่ทางพอของบ่ขึ้นมาอยู่
นั่นนี่
ไม่คีบหลายอันเนาะ
ทันได้แล้วเนาะ
เอาซีนหมูกระจุ่มลงน้ำน้ำ
เลยนั่นนี่
น้ำมันบกก็เอามาเติมใส่เฮ้ยเฮ้ยลูก
แม่เอ้ย
<laughs> เด็กน้อยบ่เคยกินพี่น้องไอ้จักเสียงยังเป็นเสียงยัง
อาใส่ให้ มันขุ่นคอ
บ่เคยกินจักเทื่อถึงได้เนาะชกใจ
อืมยามันดอกลูก หากินกิน มาเด้ออืม
นั่งเนี่ยนั่งได้อ่ะ
โดย
ท่านได้กินเนาะ
แม่เอ้ย
มาเด้อมาเด้ออ่ะเฮ้ยลูก
แม่ นั่งได้อ่ะ
อ่ะโดยโดยลูก
นั่งได้อ่ะ
อันนี้หมูไอ้ปูอัดลูกกินกิน
นั่งเนี่ยนั่งนี่
ลูกชิ้น
นั่งเนี่ย
โอ้
ลูกบ่เคยกิน ถามมันนั่นถามมันนี่
มาเด้อมาเด้อ
หืม นั่งเนี่ย
เด้ ว้ายความจับจับ เกือบว่าได้กินพี่น้องเลยบ่ได้เอาเคียงมาใส่เนาะ
เออเออพอพอ
อ่ะอ่ะพอ
จะต้องแห้งเลย
โอ
แต่เตี้ยเตี้ยใช่ใน
นั่ง
้
บาง
เนี่ย
บ่ข่อยมักข่อยมักเคียบแบบนี้
ตอนมูลเนี่ย ผิดนะแม่
กินมาเด้อ
ชูกะมันใส่นี่ได้ชมทำมันกะมันปุ๊บ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน
นั่งเนี่ย ไปนั่งเนี่ยแม่
เออกินแล้วลูกมันยังกะ อืม
แซ่บแซ่บ
พอแล้วอย่าพาขึ้นให้ไหม
อืม
น้ำเติมลงมันบกอ่ะ
ถ้าน้ำมันมันเห็นน้ำมันเลย น้ำมันอยู่พี่
เอาลงเลยเลยจักตัวใดชุกบ่ชุก
เบิ่งอะไรล่ะ
มาเด้อมากินน้ำกัน
มันเรื่องว่ามันบ่ห่อน
บ่เคยเอามากินกับครอบครัวจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ใครบอกพอบอกใครเยอะใครเนี่ย
เอาจองตักใช้น้ำสอดก้นนะ
สอนเนาะ
อืมโอเคพอ
กินมัน
ไทย
อืมอืมอืมแซ่บบ่
แซ่บแซ่บน้ำแซ่บอร่อย
แล้วมาพี่ได้ไปผมเถอะก็เอาครับอืม ลูกก็ห่อบ่เอาผ้าออก
มิวกินมัน
บอกให้ว่าเตี๋ยวมี
ทำมาเด้อพอก็ได้ผู้
มิวสุกเลย
ออกมาแต่บ้านน้องโมพี่น้องเอ้ยก็เลยมาแวะตลาดเซโน ก็เลยมาแวะซื้อเอาหมูกระทะ มาสู่พี่สู่น้องกินแต่ว่าอ้ายเพิ่นยังบ่ได้มา อืม
แจ่ว
เอาคือบ่ตักคือหมอถ้วยตักไป
หกสี่มา
เพื่อนพ่อนั่งพูน
คือตักไปเลยเสียเจียวบ่
เอา
ขายกินต้นคล้องบ่
เอามาสบายดีกล้องแน่ นั่งลงแล้ว
หลังมันก็บ่เห็นได้คำบ่มาทางนี้
ใช่
หนาว มาทางหลังไม่ได้เนาะ หมดไปมา
เบิ่งเอา อ่าสบายดีเด้อ
สบาย
เอ้ย
โดยมาเด้อกินหมูกระทะน้ำกัน
แม่รู้จักอยู่ไหน
โดย พูดแหละ
หืม
เอ้ยอันนั้นกับพ่อเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย พ่อของลูก <laughs> มามามากินน้ำกันลุงบ่ทันได้มา มามาเด้อ
แม่น้องนี่ น้องนี่
มันกล้องมันบ่ทั่วกันเด้พี่น้อง
วงนี้น้องนี่
มาเด้อมาเด้อกินแล้วกินอีกพี่น้องเอ้ย ให้นางกุ้งนะมาใส่ด้วยล่ะผักคือบ่ฮุบใช้นี่
น้ำบ่ฮอด
ใส่ถ้วยไหมในนางถ้วยเป้านะมะ
เจ็ดบาท
ใส่บักหล่าบ่กินแล้วบ่อันนี้
โทรศัพท์ลูกอยู่ไหนเฮ้ย
โทรศัพท์บ่มีเงินตัวนั้นน่ะเบิ่งตัวนี้แล้ว นายแม่น้อย มาเด้อเสียงตู้เสียงเพลงรบกวนพี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าเอาไปลูกหล่ะมันถือโทรศัพท์ข่อยได้ กล้องบ่เห็นเบิดทุกคนบ่เห็นเบิดทุกมุมพี่น้องไอ้กล้องน้อยเนาะ โดย นี่เฮ็ดใส่ เบรกดูนะ เบรกตัวสองอันนะเบรกก็ เห็นปะ
อันไหน
เออจำดุมนะ ดำๆเพียงกันนะลูกศรนะ
เบิ่งรถ
ตัวไหนวะ
เอาทั้งกลางนั่น
ตัวไหนตัวไหน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ที่เธอเป็นแบบนี้
เป็นได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เป็นได้อีล่ะ
แซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บหลายโอ้แล้วดำให้ดำหน้าแหละแม่เพิ่นก็เลยอัน
ฮะ
ฝากเงินมาให้ซื้อเลี้ยงกินกันเพิ่นว่า
ฮะ
ดำหน้าเมื่อยเพิ่นว่า
อ่ะมาสุดท้าย
ทางลูกชายกับผู้ไปนอนอยู่ผู้
น้ำเจ้าน้ำเจ้า
หลายคนบ่มีทางเข้าเพิ่นว่า ทางผู้พ่อกินก็บ่ปากแค้นบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บอิ่มอิ่มมานี่
ลุงหนวดมาบ่ทันสิได้แบ่งไว้ให้ลุงนำแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
สวัสดีค่ะตัวน้องนะ
ไปล่ะ ทางสาวบุญก็กินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ก็มีทางแม่เพิ่นเนาะได้ฝากเงินฝากหยังมาให้ก็ว่าดีใจเฮาก็ได้ได้มาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ ถ้าว่าบ่เพิ่นบ่ยื่นมือเข้ามาซอยสะบุญสะบุญก็โอ้ยเพิ่นซอยมานี่ก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย ตอนลงไร่ลงนาเพิ่นก็ฝากมาให้ทางแม่ก็ได้ซื้อพุ่นซื้อพุย ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะ บัดนี้แล้วดำนาก็ยังฝากมาให้อีกพี่น้องเอ้ยเพื่อ มาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงป้า
เอาตัวบอล ตัวบอล
เอื้อยยังอ้ายเนาะเพิ่นบ่ได้มาเฮาก็สิแบ่งไว้ให้เพิ่นอยู่พี่น้องน่ะยังหลายอยู่ เป็นไงล่ะเอาออกทางดังบ่ เป็นไงบักล่ะ นางไอ้แก้กุ้งให้น้องหน่อยลูก นะให้เอ้ยนางแก้ให้เด้อลูกเด้อ
เจ็บบ่มี
โชคชัย แซ่บบ่ลูก
กินตะกี้นี่กันแบบนี้
โชคชัยพังแน่แม่เอิ้นนี่ เอิ้นแม่ใหญ่มากินน้ำลูกลูก
พอแม่ เออไม่สุดใจ
โอ้โชคชัยบ่อยากได้บ่แม่ใหญ่ว่าโชคชัยอยากได้หยังวะ บอกแม่ใหญ่ดู บ่ปะผู้เบิ่งโทรศัพท์พี่น้องไอ้ลูกชายก็ได้เถียงหน้าก็ฮู้หกจักมุมใดเป็นมุมใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปใช้ก็มีแต่สมบัติ
ของหลาย
ที่ที่เอาอันไหนถิ่มก็สิได้ซะ
เอาหางมันออก
เดี๋ยวไปเป็นตะเย็นนั่นเถียงหน้ากับผู้
กุ้งมาให้ตัวนึง ไว้กินกันตัวนึง
อ๋อจะเรากินได้กินได้
เออนี่พี่น้องเอ้ย
มากแต่แม่สิจุ่ม
แก้บ่ตัวนี้แก้บ่
ทางลุงกับลูกชายเนาะ
ฮะ
ลูกชายเพิ่นบ่เข้ามาตอนนี้
ที่มันบ่รุดนะ
มาย่างมาหยังให้อิ่มแล้วก็
กุ้งตลาดแรงงามงาม
อ่ะ
ตลาดเช่าบ่ได้มีเลย
อันนี้ อันนี้ก็งามคือกันกุ้ง
บ่แล้วกุ้งตลาดแรงแล้วงามนะ
เห็นปะกุ้งงามพี่น้องเอ้ย
คันตลาดเช่าบ่ได้งาม มีตาเดียวตายเน่า
ตอนแรกนะมันคนคนซื้อแหละมันนั่นแหละ
อันนี้มีหงอีนายเนี่ย
โอ้
คนซื้อมากินแรงนะมันหลาย
งามกุ้ง
แต่ขายคนแรง
ทางเพิ่นก็ได้ปนไอ้ไอ้เยอะ เศร้าเบิดแล้วบ่ขี้เฮ็ดเกาะขี้เฮ็ดก้าผู้ใดเป็นขี้เฮ็ดก้า
กำลังตกเก็ดสีเช้าแล้ว
เจ้าบ่ได้
<laughs> เป็นบ่ป้าใหญ่
เจ้าบ่ได้เป็นฮิตท่าเลย
เป็น เป็นกำลังสิเป็น
กินมันอิ่มเด้อ
พอดีใกล้สิแล้วลำนา
อาหารออกมา
เป็นคิดกะสิเป็นอื่น
กินมันอิ่มได้แต่เก่าดำหน้าแล้วบ่เคยได้กินได้หมูกระทะนี่
บ่ได้เคยได้กินแล้ว
แล้วแล้วก็คือแล้วเลยพี่น้องไอ้ปีนี้คือปีทำอิฐเนาะที่แล้วหน้าแล้วได้กินหมูกระทะ เพื่อจะได้กินมันก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยซื้อแนวหนึ่งวิทย์แนวหนึ่งคนบ้านนอก
มันแค่ให้ตัวนี้ออกก็
มันนะ
คนบ้านคนบ้านนอก
ไอ้นางกินอยู่กิน
มันมันมัน
เฮา ถ้าว่าสิซื้อหมูกระทะแล้วก็โอ้ยยากเติบอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาตัว
ของห้าอยู่ไปใช่ปะ
เนาะพูดแล้วโอ
จักแล้ว
้
ย่างไม่รถนะ
ตัวไร
เลยเนาะตอนโอ้
ย่างไม่รถนะ
เด้
อืม
มันจำได้แล้ว
ย่างไม่รถอ่ะ
โอ้เถียงหน้าจักแม่ยังพี่น้องเอ้ยกระโตกกระเต็นผู้ยังบ่ได้เก็บบ่ได้เมียน ซื้อมาแต่ซิโน อืมเด้อ
กินหมดแล้ว
พอยังกินมันอิ่มกินอิ่มแล้ว
กินอิ่มเนี่ยบันมาบ่อิ่มจักเทื่อกูอิ่มรู้
เด้อ
กินหยังบ่อิ่มจักเทื่อกุ้งก็บ่อิ่ม
โดย
ครึ่งโลเดียวว่าบ่อิ่ม
เป็นไงล่ะ หืมนับไปพู
บ่บัน
ผมปกหน้าแท้
มาทางป้าเด้อ
พูไปนั่งทางป้าพู
มานั่งทางค่อย ชักบ่ได้กับน้ำนอนน่ะ
โรงเรียนปอได้ปีนี้ ลงปห้า อืมลงปห้าบ่ปีนี้ ปีกายนี่ปอได้ปีกายนี่
ดูสิ
อยู่ปีนี้ปห้าจักว่าเข้าห้องที่ซื้อแล้วออกว่าจัก
ตายสุดหอกาย
<laughs> บ่นั่ง <laughs> จะว่าเข้าห้องปห้าเข้าแล้วออกว่าจัก
เข้าแล้วออกกายเลย
อ่าเด้อนั่งให้เบิ่งเปลี่ยนมุมกล้องก่อน ถ่ายอยู่ทงไห้ทงหน้ามันก็สิแบบนี้แหละมืดมืดมัวมัวพี่น้องเอ้ย อ้า
อืมไปทำเนาะไปเรียนไปเยอะ
เด้อเบิ่งนี่ ทางครัวก็ได้ <laughs> ต้มหม้อหน่อไม้เบิ่งได้หกยังยังเป็นยัง อันนี้ก็ซานโอ้ทางน้ำทางในตรงน้ำฝนไว้กินอุน้ำบูฮานพี่น้องเอ้ยยังมีอยู่
นะคะ
กินไปโอ้โต
นั่นล้างกินไม่ล้าง
ให้เถียงนา เฮาก็ได้
ขึ้นละ
โดยเนาะคือว่ากินอิ่มเป็นเรียบร้อยแล้วเฮาก็ได้ มีแต่ว่าถ้าเพิ่นกินอิ่มกินหยังเฮาก็จังสิ เอาเงินให้ทางซุมเพิ่นเนาะทางป้าแหละ
ทองเรา
โดย กินก็แต่เว้นจนค่ำอิ่มแล้วบ่สิเมื่อแล้วบัดนี้
สิเมื่อแล
โอ้
วค่ำมืดเด้อขมคักห่วยห้องหุ่นไก่ซับ
ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ทางลูกชายก็เมื่อบ้านก็กินรถบ่ทันได้นั่นรถเมื่อก่อนแหละย่านค่ำทางลูกชายก็ได้
ท่าน
โดยกินอยู่หากินบ่เข้ากล้องย่างให้ซื่อ เมื่อแหละทางป้าก็สิเมื่อแล้วก็หลานสาวค่ำเลย
สิเมื่อแล้วสิเมื่อเดี๋ยวกินอิ่มเด้อผู้ใหญ่ใจดีบ่คือแม่ใหญ่ใจดีเด้อ
โดยอ่าแม่ใจแม่ใจดีทางอันพุ่นแหละ
อืมขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮง
อายุมันขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืนเด้อบัดหน้าให้ได้กินอีก
<laughs> ทางป่าก็คักนะว่าวันไหนได้กินอีกอะ
โย่ให้ได้กินอีกได้น้ำน่องน้ำนุงนี่เด้อมาเลี้ยงให้อิ่มอีก
โดย โดยนะทางแม่หนูคำสอนเพิ่นเพิ่นแหละอยู่ประเทศฮ่องกงพุ่นแหละ
กินอิ่มเอา ผมมกขอบใจหลายๆแหละให้อยู่ดีมีแฮง
แต่ทางอ้ายบ่ทันได้มาเพิ่นสงสัยกลางคืนพุ่นแหละเพิ่นสิมา
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อเจริญไปหน้า
โอ้ โดยพวกค่ำเลยผู้ทั้งลูกชายเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ป้าเพิ่นก็สิเมื่อเพิ่นก็เลยสิ
ไปนั่งเมื่อค่ำเลย ขวมห่วยขวมห้องผู้ได้มากินก็เป็นสิใกล้ไปเลยเลย
โดยเนาะ โดยโดยเนาะฮะกลับไปกินแล้วบ่น้ำบาน
อ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อเออน้ำมันก็กินแล้ว
โดยอ่าบัดนี้นี่จงไว้ให้อ้ายบัดนี้อ้ายผู้เพิ่นสิลงมาน้ำก้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้มาพร้อมหมู่
กินแล้ว เออ
แต่อาบ่เอาเงินดอกเมื่อให้ลุงกินซะ
อ่าเตอ
ซื้อให้
อ่าฉันขโมยขอบใจหลายๆฉันเอ
โดย โดย
อร่ำรวยร่ำรวย ได้วิโก้พาขี่ไปกินอยู่ร้านไปเราเลยเลย
โดย โดยนะโอ้ยเพิ่นซื้อว่าทองมีได้
เออ
โดยสบุญบรรณาผัวเพิ่นซื้อว่าทองมี
นะ นะ โอ้
โดย
เออ อ่าฉันขโมยขอบใจ
ไป เอาเอาหยังอะนะเฮ็ดบ่โอ้เพิ่นซื้อเฮ็ดอะนะ
ร่ำรวยร่ำรวย เออชื่อเฮ็ดปวกแน่
โดยครับมืดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออเมื่อไปแกงมืออื่นสูบ่ได้เอาบ่บ่ได้มีบ่บ่ได้แบ่งเด้
โดยโดย บ่บ่เอาเอาเงินให้หลานสาวมือซื้อบัตรเติมเงินกันอ่ะนบมือเอา
อ้าว สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ เออ
อุ้ยหลานสาวก็เบิ่งแน่เบิ่งหน้าแน่
โอ้ ยยังยังอายอยู่เด้อสิดอก
<laughs> อายกล้องโอ้ยเป็นตา
เขายังบ่เคยเข้ากล้อง
หลานสาวก็ได้เพิ่นสิกลับเลยกลับเอื้อยผู้
ตายแล้ว มัดเด้
โอ้ยอ่ะผู้หน้าเพิ่นก็อยู่ฟากห้วยผู้พี่น้องเอ้ยค่ำเลย
เด้อกลับเด้อ
โดยอ่ะคอยไปคอยมาเด้อมืดซ้ำ
เออ อยู่ดีมี
เฮาก็ได้ทั้งลูกชายกับเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามค่ำเลย
ผู้ชาย
อิ่มแล้วบ่กินอิ่มแล้วบ่
ผู้ชาย
ฮะกินอิ่มแล้ว
มาตาม
แม่แม่
โอ้
กินนี่นะบ่
ถามอ่ะ
ลูกชายซกไซเอาบ่เงินนี่
ไปนวล
จ้าสิเอาบ่
ไป
เอาใช่ไหม
เงินสิดอก
เอาบ่เงินเอาบ่
เอาใช่ไหม
เว้าม่วนๆ
เงิน
เอาใช่ไหม
เอา
ไปนวล
อยู่นี่แล
เอาอยู่
เอา
้ว
ใช่ไหม
เอาอยู่ลูก
ลูกชายกับเมื่อบ้านนี่พี่น้องเอ้ยกินอิ่มรถเมื่อรถว่ะแม่ว่าสิ
โยข้าวข้าวอย่างเมื่ออย่ามัน
จะไป
อืม
คำ
เออได้ได้บักหล่าก็ได้
การแมงกุตีกะการแมงมา
จะพาว่าอย่าพาว่า
เออก้านก้านแน่จังก้านบักหล่าเนาะ
อยู่บนนอนนะ
เออนอนนอนลูกนอนนอน
อย่าพาว่า
โดยเนาะหลังจากกินอิ่มเรียบร้อยเนาะก็เฮาก็มีรางวัลคนขยันเผื่อทางเมนูคำสอนเด้อเพิ่นฝากมาให้ ก็ให้ทาง ให้ป้านะหนึ่งพันบาท
เออมา
เออเอาเงินกับนกมือเอา
สบายดี เอ้ย
โอ้ เด้อวันนี้ขอบคุณขอบคุณไปเด้อทางเมนูคำสอนเด้อนบมือขึ้นแหละ
ขอบคุญขอบคุณเด้
อ่า
อืม
อได้เงินได้เงินแม่คำสอนแล้วผากมาให้กับ ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บหายไหลความไข่ไหวมีเด้อให้อยู่ดีมีแห้งให้มันให้ยืนฉันน่ะเด้ออ่ะจะก็บอก
สาธุฉันนะว่า
เด้อขอขอบคุณขอบคุณทั้งแม่หนูคำสอนเด้อ ที่ว่าฝากเงินมาให้อันเบิ่งดู ฝากเงินมาให้ลูกใช้อยู่ ทางครอบครัวของสาวบุญนี่แล้วขอให้แม่มีอายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อ สาธุ
สกไซเอาว่าเจ้าลูก
เอาใช่ไหมครับ
งัด
เอาว่าเจ้า
จะเป็นละ
บุ้มๆอยู่นี่ก็
สกไซเอาว่าเจ้า
บอกแม่แม่
อะไรได้บ่เงินนี่
อนุมือเอาลูกละ
โชคชัยเอาใบยังโชคชัย
เอาคือของพ่อ
อ่ะอ่ะให้เจ้าอ่ะ
อุ้ย
เอาไหม
ถูดูลูก
ทุกก้อนลูกละทุทุ
ถูนมมือ อ่ะป้าโทรศัพท์ก่อนถูไว้
เอาเอามันลูกแม่ให้ลูก
อ่ะ ให้เพิ่นใบอ่ะลูกอ่ะอ่ะปงโทรศัพท์ก่อนพ่อถือโทรศัพท์อ่ะลูกอ่ะ
เอาพอที่ให้แล้ว
อันนุถูลูกเออป้าไว้ป้าไว้อ่ะป้าไว้
เอาแม่เงินนะแม่เอาเงินนึงเอาเงินก่อน
อ่ะลูกอ่ะ
เงินเลยซื้อขนม
อ่ะถูบัดนี้นมมือ
ถูกก่อนถูกไหม
ถูแน่มาจับมือลูกถูอืม
เดี๋ยวลูกโอ
ถูอ่ะบัด้นี้ยังของลูกชายนั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อเฮือนก่อนแต่สิเก็บไว้ให้เพิ่นอ่ะให้ทางป้าเด้อถือเมื่อฝากมื้ออื่นแหน่เอาเมื่อให้ย่านบ่มาเด้ออันนี้ก็ฝากเมื่อให้ทางลูกชายพี่น้องเอ้ยทางเมนูคำสอนเพิ่นก็ฝากเงินมาห้าพันบาทเนาะมาให้ทางครอบครัวสบุญนี่แหละให้ทางลูกแล้วก็
ให้ครอบครัวสมบูรณ์ให้ลูกเพิ่นบ่
โดยเมื่อให้หลานชายเจ้าอะนะ
เออ ขอบใจเออให้อยู่ดีไม่แห้งแล
ดำให้ดำหน้าแล้วแหละเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้
้วลำไห้ลำหน้า ให้กำลังใจบ่
ห้าพัน โดย
ให้ลูกหลานซื้อกิน
ทาง ทางลูกสาวผู้นี้บ่ได้มาเฮ็ดน้ำเพิ่นก็เลยฝากมาให้ผู้ที่เฮ็ดเนาะแล้วก็ซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงกันก็พอดีเหลื่อมมาบเลยแม่เอ้ยเนาะทางลูกก็ได้บ่มีแนวสิเว้าจังใดเนาะโดยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็กินหมูกระทะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเด้อเด้อเนาะทางเมนูคำสอนเพิ่นฝากเงินมาหลังจากแล้วดำหน้าพี่น้องเอ้ยทางเมเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ห้าพันบาทเนาะแล้วก็มาให้ทางป้านี่แล้วก็ให้พ่อของเด็กน้อยนี่พี่น้องเอ้ยก็ให้ลูกนี่ก็เป็น สามพัน บาทเนาะก็ให้กันให้คนละพันเพิ่นกำลังใจดำหน้าแล้วว่าซั่นก็ สองพัน นั่นก็ซื้อหมูกระทะเป็นหยังแหละมาเลี้ยงกันพี่น้องเอ้ยเอื้อยนี่มากินน้ำเนาะทางอ้ายเพิ่นมาบ่ทันแต่ว่าก็อันเมียนให้เพิ่นอยู่จงไว้อยู่ทางลูกชายก็กินแล้วก็บ่เข้ากล้องตอนกินพี่น้องเอ้ยก็เมื่อบ้านแล้วบ่ถาเอาฮอดเงินเพราะว่ามันค่ำเนาะก็บ่เป็นหยังให้ทางป้าเพิ่นเก็บเมื่อให้หลานเพิ่นพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็สบุญขอขอบคุญขอบคุณเด้อไปทางเมนูคำสอนเนาะที่ว่าฝากเงินมาให้ทางครอบครัวสบุญก็ให้เมนูคำสอนและครอบครัวของแม่จงอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้แม่บ่ให้มีเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาแม่ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้มีผู้นับหน้าถือตาแม่เด้อเนาะโดยแม่ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแม่เด้อแม่เด้อเนาะขอให้แม่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนโดนเด้อเนาะอายุมั่นขวัญยืนสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วก็ขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี